Hey, Tommy, take over! Tommy, take over! i <laughs> make going take over California, Tommy. <takeover. laughs> yeah, Tommy take over Thailand. Charlie take over California. <laughs> <laughs> Nam Tao. with the train. Train, take over. Nam Tommy take over. Tommy take over. Kuban. So Charlie go take over California. And Charlie take over California. Mm. Yeah. We switch containers. <laughs> container, container. <laughs> yeah. About fruit, watermelon, strawberry. Yeah. Yes. Yeah. I like. i um, watermelon. Yeah, yeah. Yes. I yeah. like watermelon. Uh. <laughs> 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 watermelon and passion fruit Yes passion fruit watermelon นี่คือ food เลยครับไม่ได้คิดถึงภาพกับข้าวเลยนะครับผม yeah w a t e อ m e l o n เนื้อ่ัวเราะเสาลาเจ you know สาลาเจตสาราเจต you and me go สาลาเจต oh สาราสาร สาราเจ็ดสาราเซเว่น no no these <laughs> out h ah ah mm, ah e r สาราเซเว่นสาราเช่สาราเจ็ดยูสวัสดีครับสวัสดีครับอะไร can you pick how many word oh yeah uh, cappuccino non เข uh, ่งเย็น cappuccino non เข่งเ็นเย็น c a p p u c c i n เย็นเย็นสบาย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  สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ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 ค <c oughs> รับฮ่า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 จริงเลียววุ้ย <Was it? S 1> เลียวเลียวหรื <laughs> <t ap> ทำมึงยังขำอีกเหรอมึงหลับมึงขำม,มาเนี่ยขนลุกแล้วเนี่ย <laughs> I thought it was the wind. Dang. That's not the wind, or what? Leo? No, Leo? No. That's no, not no. the wind? We're tied up! Wait, you, Leo! You! Get the wind turning up, he locked the way! Tommy! Talk! Talk. Tell the hey, ghost, relax. We're trying to. Ah, you I'm trying to shoot a live stream in here, freaking ghost. You <laughs> said <laughs> ghost? said ghost, giant ghost. okay say ghost, ghost, Did you say ghost? Ah, ใจเย็นๆผีใจเย็นๆผีเอาเด้เอาเด้ใจเย็นผี or or cappuccino non caffeine ผีเอ่อเออผีก็ uh, uh, make cappuccino for ผี for ผีโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ we make him a cappuccino and then you c ค่ะไปเดี๋ยวให้จิงไปบ้านผีสิงนะครับ I ป o w i t มายูโกเลยโอเคเอสเออนี่เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนที่นี่กันย่าอน่า นี่เป็นสามพัดภูมิบ้านชาลีนะครับเออสามพัดภูมินะครับเดี๋ยวพาจินไปอันนี้อันนี้อันนี้เป็นต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่เก็บสามพัดภูมิผมนะครับแล้วก็เป็นเราสร้างนี่นี่ทางขึ้นทางนี้อเด้ออเด้อทางขึ้นทางนี้เออ เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวพาจิงนไปดูนะครับเนี่ย n i g h t w ว s l e e p here เออเดินเข้าไปเลยทอมมี่ทอมมี่ทอมมี่ r e น่ายวีสลิปวีสลิปเฮียนะเฮ้ยจิ้นเออที่ทาสามะพรุมเนี่ยจิ้น <Come. S 2> อืมเดี๋ยววันนี้เราจะนอนที่นี่กันนะครับเสือ่อผืนหมอนใบพร้อมนะครับผม oh <my> ช่วงจินท้าผีจินยูเซช่วงจินท้าผีช่วงที่ท้าผีอะไรนะเกณฑ์เ oh <my> <laughs> นะี่ยจินท้าแม่งนเลยฟังไม่เป็นผีเลยโอ้โหจินชอบที่นี่นะครับ oh เฮ้สลิปเฮียร์ยูเคนี่ทนัเนี่ยเออมีพัดลมพอมแล้วนี่ฮ่นี่เป็นส้วมที่กำลังดีเลยครับเดี๋ยวให้จินเ้วลิกรูทำไเมอ่าจินยูเนี่นยูซิตเนี่ยส้วมไทยไวลิกรูเนี่ยอนี่อ่า จินยูซิตี้พีพลวันซียูยูเออตรงนี้เออย่ากอดยูกอดยูกอดยูไรนี่ม่านผีสิงครับซอฟเยอะโอซอฟีโน yeah. oh. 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 mm ่ hmm. Very very good ghost and hmm yeah. ไะโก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 ะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับอ่ะแล้วให้จินนำเงินโอ้โกโกะทอมมี่พาพาบุกท,ที่ที่เก็บสายพะพูนะครับ <laughs> <laughs> เป็นผับเอ้ยไม่ใช่เป็นนี่ที่ตรงข้ามเป็นผับนะครับผมเป็น

Uh, everyone, listen. Um, very happy for with Charlie, meet, meet Charlie. Very happy for me Charlie, and we're Charlie family, Charlie team. And very good person. Really, very good. Good here, good there. You know, very good there, and then. thank you so much my family